สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาพบกับชุด 3 ทางมหากาฬในรถ New Toyota Camry Hybrid ครับ กับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Focal 3 ทางครับในรุ่น PS 165 F3E ครับลำโพงแยกชิ้นรุ่นใหญ่จากฝรั่งเศสแท้ครับกรวยเป็นหน้าไม้อย่างดีครับ เป็น 3 ทางหน้าและ 3 ทางหลังครับ มาพร้อมกับไฮไลท์ของเราครับ Power amp Audison Forza 8.9 บิตครับ Power amp 85 วัตต์คูณ 8 ครับ Power amp ที่มี DSP ในตัวครับ มาพร้อมกับ sub ซ่อนในหลุมยางอะไหล่ของ Mercury ในรุ่น M150 ครับ sub ที่พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียว ครับที่ชั้นในประตูครับ เราก็มีใส่ damp สเปนด้วยครับ damp ฟองน้ำซับเสียงหลังลำโพงครับ ช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงได้ดีเยี่ยมเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่หลังแผงประตูครับ เราก็ทำเป็น damp step tape ด้วยครับ damp ไบโตพาร์ทครับ เป็น damp ที่ใช้ในห้องอัดเสียงจริง ๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่ประตูคู่หน้าครับลำโพง Focal PS 165 F3E ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับลำโพงเสียงกลางเป็นลายไม้อย่างดีเลยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีที่ประตูครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับนี่ก็เป็นลำโพง Focal 3 ทางที่ประตูคู่หลังครับ PS 165 F3E ครับติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ 3 ทางหน้า 3 ทางหลังครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตัวนี้ก็ตำแหน่งติด sub หลุมยางอะไหล่ของ Mercury ในรุ่น M150 ครับ sub ที่พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ sub ติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ในหลุมครับ ช่วยเพิ่มพลังเบสครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและนี่ก็คือหน้าตาของ Amp Audison Forza 8.9 บิตครับ ว่า 8 Channel 85 วัตต์คูณ 8 ครับ มาพร้อม DSP ในตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ 3 ทางมหากาฬของเราตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ 3 ทางหน้า 3 ทางหลังครับ งานหล่อไฟเบอร์สุดเนียบครับ ใช้คอมในการปรับจูนครับ ผ่าน power amp processor ของ Forza ครับ Power amp 8 Channel 85 วัตต์คูณ 8 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุด 3 ทางมหากาฬในรถ New Toyota Camry Hybrid กันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ เล่นผ่านแอป Tidal Master ครับ
Ain't no sunshine when she's gone.
ระบบเสียงแบบ High Res Audio ครับ
It's not warm when she's away.
ใสกังวานครับ
Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time when she's
โอ้ สุดๆไปเลยครับ
Wonder if she's gone to stay.
กับสุดยอดลำโพงเสียง ใสของ Focal ครับ ในรุ่น PS 165 F3E ครับ
Ain't no sunshine when she's gone.
ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
This house just ain't no home. Anytime she goes away.
มิติเสียงสุดยอดครับ
I know, I know, I know, I know,
ระบบเสียงแบบ fiber optic ครับ
I know, I know, I know, I know,
3 ทางหน้า 3 ทางหลังครับ
I know, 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 I know. I can't stand the rain
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ
against my window,
ติดต่อเข้ามาที่ ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร
bringing back sweet memories of that window pane.
086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ
So do you remember
สวัสดีครับ
just how sweet?
ครับหลังจากติดตั้งเสร็จครับ เราก็มีพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดด้วยครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าครับ มาตรฐานสูงสุดครับ โอเคครับ